เรียนท่านประธานการจัดงาน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบหก น้องภูมิใจ มลกานดา ภักดีดำรงค่ะ ปัจจุบันนะคะ อายุ ยี่สิบ ปี แรงศรัทธาและความมุ่งมั่น จะนำพาเราไปสู่จุดที่ดีเสมอ โดยระยะทางที่มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ที่ภูมิใจได้เดินทางมาจากดินแดนด้ามขวานของประเทศไทย จังหวัดปัตตานี ยังไงแล้วนะคะ ก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวใต้ตาคมคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคำถามนะครับผมจะทำการอ่านคำถามสองครั้งนะครับ ซึ่งคำถามมีอยู่ว่า ในหนึ่งปีมีสิบสองเดือน ในแต่ละเดือนจะมีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นประเพณีเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ให้คุณแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเดือนที่อยู่ในมือของคุณ ให้พวกเราได้รับทราบครับ อีกครั้งนะครับ ในหนึ่งปีมีสิบสองเดือน ในแต่ละเดือนจะมีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นประเพณีเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ให้คุณแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเดือนที่อยู่ในมือของคุณ
ค่ะสำหรับตัวภูมิใจนะคะ ภูมิใจได้เดือนพฤศจิกายนค่ะ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ได้เกิดประเพณีประเพณีหนึ่งที่ชาวต่างชาติยกให้เป็นหนึ่งในห้าประเพณีที่มีความสำคัญของโลก นั่นก็คือประเพณีลอยกระทงค่ะ ซึ่งในประเพณีลอยกระทงนี้นะคะ ก็ได้กล่าวถึงนางนพมาศว่าเป็นผู้ประดิษฐ์กระทงคนแรก ด้วยผกาย้อมสีสลับให้เกิดลวดลาย และแกะจำหลักผลหมากลากไม้ เป็นมายุราคณานพวิหกหง ให้จับจิกอยู่ตามกีบละมุดเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยสีย้อมสดสาด สมควรแก่การทัศนายิ่ง สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของประเทศไทยของเรา ที่มีทั้งวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงาม รวมถึงในวันนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีและวัฒนธรรม ที่เราทุกคนควรที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยกันรักษา และผลักดันให้ก้าวไกลสู่สากลค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่เราควรร่วมกันรักษาสืบสานและต่อยอดต่อไป เพราะเสน่ห์ไทยงามมารยาท เสน่ห์ชาตินั้นงามวัฒนธรรม ขอบคุณค่ะ
ผมจะทำการอ่านคำถามสองรอบนะครับ โดยคำถามมีอยู่ว่า นอกจากการนำผ้ากาบบัวมาทำเป็นเครื่องแต่งกาย หากคุณมีโอกาสนำผ้ากาบบัวไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจของชาวจังหวัดอุบลราชธานี คุณจะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ใด เพราะเหตุใด อีกครั้งนะครับ จากการนำผ้ากาบบัวมาทำเป็นเครื่องแต่งกาย หากคุณมีโอกาสนำผ้ากาบบัวไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจของชาวจังหวัดอุบลราชธานี คุณจะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ใด เพราะเหตุใด
ค่ะ ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะคะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งรูปแบบที่ภูมิใจคิดว่าสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และเป็นรูปธรรมมากที่สุด นั่นก็คือเสื้อค่ะ เสื้อกาบบัวของเรามีหลากหลายรูปแบบ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ให้กับเข้ากับในชีวิตประจำวัน หรือกับในรสนิยมของคนในปัจจุบัน เพราะในปัจจุบันค่ะ วัยรุ่นหรือคนต่างๆ มากมาย ต่างคิดว่าผ้ากาบบัวเป็นภาพที่เราไม่สามารถที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะในความคิดของวัยรุ่นปัจจุบันนะคะ เชื่อว่าการใส่สวมใส่ผ้ากาบบัวเนี่ยมันจะสามารถทำให้ดูแก่หรือดูมีอายุ แต่จริงๆแล้วค่ะมันไม่ใช่เลย การที่เราได้สวมใส่ผ้าไทย ผ้าที่ถักทอด้วยหัวจิตหัวใจของคนจังหวัดอุบลราชธานี มันบ่งบอกให้เห็นถึงวัฒนธรรม รากเหง้า สิ่งที่เป็นมาตลอดระยะเวลาที่นานมาก ซึ่งทุกท่านทราบใช่ไหมคะว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ขึ้นเป็นกระทรวงวัฒนธรรม ยกให้ผ้ากาบบัว เป็นผ้าที่ส่งต่อถึงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ที่มีคุณค่ามากของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งคนไทยของเราค่ะ ไม่มีใครที่จะสวมใส่ผ้าไทยได้งาม เท่ากับคนไทยอย่างพวกเราสวมใส่เอง เพราะฉะนั้นตัวของภูมิใจอยากจะผลักดันสิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้ก้าวไกลสู่สากลมากยิ่งขึ้น เพราะในฐานะที่ภูมิใจเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ เราสามารถประยุกต์สิ่งที่เรามีทำให้เกิดคุณค่าและมูลค่ามหาศาล ซึ่งหากในวันนี้นะคะ ภูมิใจได้รับตำแหน่ง ภูมิใจเชื่อในศักยภาพของตัวเองค่ะ ว่าภูมิใจจะสามารถส่งต่อสิ่งที่เรามีให้กับชาวอุบลราชธานี ให้ก้าวไกลและผลักดันให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองธิดาจำแลงผ้ากาบบัวอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่หมายเลข ยินดีกับหมายเลข สิบหก ค่ะ คุณมลกานดา ภักดีดำรงค่ะ